โลมาด้วยพระพรอันบริบูรณ์ของพระคริสต์ รู้ไหมครับฉบับแปลที่เราอ่านเนี่ย มันมีอีกฉบับที่แตกต่างกันออกไป ฉบับที่เอามาแปลพระคัมภีร์ของเรามีข้อความที่ขาดไป แต่มีอีกฉบับหนึ่งที่มีข้อความที่สมบูรณ์กว่า ในฉบับนั้นเราเรียกว่า Textus Receptus นะครับ ข้อความที่ขาดหายไปในฉบับที่แปลของเราเนี่ยคือคำว่าแห่งข่าวประเสริฐ งั้นผมจะเติมคำว่าแห่งข่าวประเสริฐเข้าไปแล้วกัน และข้าพเจ้ารู้ว่าเมื่อข้าพเจ้ามาหาท่านนั้นข้าพเจ้าจะมาพร้อมด้วยพระพรอันบริบูรณ์แห่งข่าวประเสริฐของพระคริสต์ พระพรอันบริบูรณ์แห่งอะไรนะ ข่าวประเสริฐเมื่อประกาศข่าวประเสริฐจะมีพระพรอันบริบูรณ์มาด้วย เราไปดูการประกาศของเปาโลในกิจการด้วยกันนะครับ เราทราบแล้วใช่ไหมพระพรในเฉลยธรรมบัญญัติหนึ่งในพระพรนั้นคือสุขภาพที่ดี กิจการบทที่สิบสี่ข้อที่เจ็ดถึงสิบนะครับ ในข้อที่เจ็ดเปาโลได้ประกาศอะไรนะ ท่านได้ประกาศอะไรที่นั่นนะ ท่านได้ประกาศข่าวประเสริฐที่นั่น และเดี๋ยวเราไปดูพระพรอันบริบูรณ์ที่มากับข่าวประเสริฐด้วย ที่เมืองลิสตรามีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ใช้เท้าไม่ได้ เขาเป็นง่อยตั้งแต่กำเนิดยังไม่เคยเดินเลย คนนั้นได้นั่งฟังเปาโลพูดอยู่เปาโลพูดอะไรครับ พูดข่าวประเสริฐ เปาโลจึงคอมเมนต์ดูเขาเห็นว่ามีความเชื่อพอจะหายโรคได้พี่น้องครับถ้าเปาโลประกาศอย่างที่หลายๆคนประกาศในวันนี้ชายคนนั้นจะยังคงเป็นง่อยอยู่ถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้เราประกาศว่าไงเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ที่จะให้บางคนป่วย เพื่อถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ถ้าคุณเป็นคนคนนั้นคุณยังมีความเชื่อว่าจะหายไหม คุณคงมีความเชื่อที่จะเป็นอย่างนั้นต่อไป อ๋อในเวลาอันเหมาะสมเดี๋ยวพระองค์ก็จะทรงรักษา ถ้าคุณได้ยินแบบนี้ความเชื่อคุณก็คือมันไม่ใช่วันนี้ เพราะวันนี้อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม พระคัมภีร์บอกความเชื่อเกิดจากการได้ยินและเป็นการได้ยินพระวจนะ ชายคนนี้มีความเชื่อที่จะหายโรคได้แสดงว่าเขาต้องได้ยินเปาโลประกาศเรื่องการ หายโรค ถ้าเปาโลเพียงแต่ประกาศว่าเชื่อพระเยซูแล้วเข้าสวรรค์ชายคนนี้ก็จะไม่มีความเชื่อที่จะหายโรคเอเมน แต่เมื่อท่านประกาศข่าวประเสริฐ เนื้อหาในการประกาศข่าวประเสริฐก็คือด้วยบาดแผลของพระองค์ท่านจึงได้รับการรักษาแล้วและจากคนมากมายที่นั่งฟังอยู่มีชายคนนี้ตาโตอยู่คนเดียวเปาโลเขาเม่นดูไอ้ชายคนนี้ตาโตกว่าเพื่อน ท่านสัมผัสว่ามีอะไรบางอย่าง พระคัมภีร์บอกพระเยซูทอดพระเนตรเห็นความเชื่อเปาโลเห็นความเชื่อของชายคนนี้และเห็นว่านี่คือความเชื่อที่จะหายได้ท่านทำยังไงครับพระคัมภีร์บอกว่า จึงร้องสั่งด้วยเสียงอันดังว่าจงลุกขึ้นยืนตรงคนง่อยนั้นก็กระโดดขึ้นเดินไป อัครทูตเปาโลบอกเมื่อข้าพเจ้ามาหาท่านข้าพเจ้าจะนำเอาพระพรอันบริบูรณ์แห่งข่าวประเสริฐของพระคริสต์มาด้วย วันนี้เมื่อคุณออกไปนำเอาข่าวประเสริฐออกไปจงนำเอาพระพรอันบริบูรณ์แห่งข่าวประเสริฐของพระคริสต์ติดตัวไปกับคุณด้วย เอเมนบอกคนยากจนว่าพระเจ้าเตรียมแผนที่จะทำให้คุณมั่งมี บอกกับคนที่ พ่ายแพ้มาตลอดชีวิตว่าพระเจ้าทรงเตรียมให้คุณเป็นผู้ที่มีชัยอย่างเหลือล้น บอกกับคนที่เจ็บป่วยว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงรักษาคุณแล้ว น้องครับพระคัมภีร์บอกว่าไงครับพระเจ้าข้าพระองค์ทรงโปรดให้ข้าให้ท่านรับพระพรเป็นนิตย์ คำว่าเป็นนิตย์นี่หมายถึงนิรันดร คำว่านิรันดรนั้นหมายถึงไม่มีวันสิ้นสุดและมันไม่ได้เริ่มต้นหลังจากที่เราตายไปแล้วแต่ดำเนินอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นผมอยากจะขอให้เราเชื่อว่าพระพรยังคงดำเนินอยู่ในเวลานี้ แต่มันถ้าถ้ามันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติพวกเราป่านี้ก็คงจะ ได้กันไปหมดแล้วเอเมน มันมีวิธีที่เราจะต้องรับผมอยากให้จดลงไปนะครับเราไม่มีเวลาดูนะครับ วิธีรับพระพรประการที่หนึ่ง จงกล่าวตามพระวจนะ ยากอบบทที่สามข้อที่สิบได้กล่าวไว้ว่าคำสรรเสริญและคำแช่งด่าก็ออกมาจากปากอันเดียวกันดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าไม่ควรให้เป็นเช่นนั้น คำว่าคำสรรเสริญในข้อนี้คือคำว่าพระพรนั่นเองพระพรที่คุณได้อ่านในข้ออื่นนั่นแหละ พระพรและคำแช่งสาป ออกมาจากปากดังนั้นพระพรสามารถออกมาจากปากของคุณได้ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจงกล่าวแต่พระพรให้กับตัวคุณเอง หนึ่งเปโตรบทที่สามข้อที่เก้าและสิบบอกว่าอย่าทำการร้ายตอบแทนการร้ายอย่าด่าตอบแทนการด่าแต่ตรงกันข้ามจงอวยพร ให้กล่าวถึงพระพร ด้วยว่าพระองค์ได้ทรงเรียกให้ท่านกระทำเช่นนั้นเพื่อท่านจะได้รับพระพรพระเจ้าเรียกให้เราทำอะไรครับพระองค์เรียกให้เรากล่าวพระพรเพื่อที่เราจะได้รับพระพรงั้นคุณได้รับพระพรโดยการกล่าว ประการที่สองนะครับ <coughs> คุณต้องประพฤติตามพระวจนะ ยากอบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบห้าบอกว่าแต่ผู้ที่พิจารณาดูในวิสุทธิบัญญัติ ซึ่งเป็นพระบัญญัติแห่งเสรีภาพและตั้งอยู่ในพระบัญญัตินั้น มิได้เป็นผู้ที่ฟังแล้วหลงลืมแต่เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตาม ผู้นั้นก็จะได้รับความสุขคำว่าความสุขในนี้คือพระพร ผู้นั้นก็จะได้รับพระพรเพราะการประพฤติปฏิบัติของตนและความรู้สึกตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนเป็นเด็กอายุสิบห้านะเสียงเพิ่งแตกหนุ่ม ประการที่สามคุณต้องมีความเพียรอดทนด้วย ยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ดได้กล่าวว่าจงดูเราถือว่าผู้ที่อดทนก็เป็นสุขคำว่าเป็นสุขคือการได้รับพระพรผู้ที่อดทนก็ได้รับพระพรงั้นผู้ที่อธิษฐานอธิษฐานเสร็จลืมตาขึ้นอะไรไม่เกิดขึ้นแล้วก็ทิ้งความเชื่อไปเลยคนนั้นจะไม่ได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้า แต่คนที่เชื่อว่าได้รับแล้วและเต็มใจที่จะอดทนไปจนกว่าจะเห็นพระพรนั้นเข้ามาจริงคนนั้นจะได้รับพระพร ฮีบรูบทที่หกข้อที่สิบสองนะครับเราไม่อยากให้ท่านเป็นคนเฉื่อยช้าแต่ให้ตามเยี่ยงอย่างคนเหล่านั้นที่อาศัยความเชื่อ <coughs> และความเพียรจึงได้รับตามพระสัญญาเป็นมรดกอะไรที่ทำให้เขาได้รับตามพระสัญญา ความเชื่อและความเพียร นี่คือสามสิ่ง ที่พระเจ้าต้องการให้เราได้เรียนรู้ในวันนี้ แยกแยะให้ออกอะไรคือความแช่งสาปอะไรคือพระพร และให้รู้ว่าพระเจ้าต้องการพระเจ้าได้ประทานพระพรให้กับคุณแล้ว ครบทั้งสามด้าน เอเมน แต่แม้ พระพรจะมาถึงคุณแล้วถึงตัวคุณแล้วคุณยังต้องเรียนรู้ที่จะรับพระพรด้วย นะครับและคุณสามารถรับพระพรได้โดยประการที่หนึ่ง เปลี่ยนคำพูดของคุณสมัยกล่าวพระวจนะอยู่เสมอนั่นคือการกล่าวพระพรแล้วคุณจะได้พระพรประการที่สอง ทำอะไรครับ ให้ประพฤติตามพระวจนะ แล้วคุณจะได้รับพระพรประการที่สาม ให้คุณมีความเพียรและอดทนเอาไว้ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนไม่ว่าคุณจะเจอการต่อต้านแรงแค่ไหนจงยึดมั่นที่จะกล่าวพระวจนะและดำเนินตามพระวจนะต่อไป แล้วคุณจะได้รับพระพรให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะฮะ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ขอบพระคุณพระองค์ที่ได้ทรงไถ่ลูกให้พ้นจากความแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติแล้วขอบพระคุณที่พระพรได้ตามเข้ามาทันชีวิตของเราแล้ว ขอบพระคุณที่พระพรอยู่เหนือชีวิตของเราแล้วขอบพระคุณพระองค์ลูกอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ ขอพระองค์ทรงให้เขา ได้ขอบพระคุณพระองค์อยู่เสมอสำหรับพระพรฝ่ายวิญญาณนานาประการให้เขาได้กล่าวออกจากปากเพื่อเขาจะได้รับพระพรและให้เขาได้ดำเนินตามนั้นเพื่อเขาจะได้รับพระพร และให้เขามีความอดทนไม่ว่าเวลาจะนานขนาดไหนไม่ว่าจะต้องเจออุปสรรคใหญ่เพียงไรก็ตามลูกอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน